คุณหนูสลับตัวตอนที่5สองพี่ชายไม้เมืองกับภูผาถือโอกาส ตอนที่ชยานนท์ไม่อยู่ ข่มขู่เจไดให้กลับไปพร้อมกับพวกเขา ถ้าไม่อยาก ให้อัฐิของแม่ถูกทำลาย เจไดจำใจต้องตกลง แต่ไม่ทันได้ออกไป เจอกับชยานนท์ที่เอาอาหารมาส่งพอดี ทำให้เจไดรอดพ้นจากมือพี่ชายทั้งสอง เจได กอดจานนท์ด้วยความกลัวผมกลัวครับ คนพวกนั้นจะฆ่าผม พี่ชาย ไม่ต้องกลัว พี่อยู่ทั้งคน พี่ช่วยเอง ขอเพียงเจไดใจกล้า เจได ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ครับผมจะไม่กลัว ถ้าอยากเอาคืนก็ช่วยได้ วิชาฝังเข็ม ไม่ใช่แค่ช่วยแต่ก็ทำร้ายได้เหมือนกัน รวมถึงพิษบางชนิด ที่ทำร้ายให้เจ็บปวดแต่ไม่ถึงตาย เจไดตอบตกลง เรื่องยาพิษไม่ยากเพราะมีอยู่แล้วแต่เรื่องฝังเข็ม อาจจะผิดซะหน่อย ผิดจุดประสงค์ ของตระกูล แต่แค่ท่าสองท่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เจไดพยายามเรียนรู้ ยากจังครับ ไม่เป็นไรหรอก จิ้มผิดเราก็แค่จิ้มใหม่ โอ้โห ง่ายจังไม่มีอะไรยากทำตามพี่ก็พอ ครับ จากในหุ่นมันจะเหมือนของจริงได้ยังไง จิ้มพลาดไม่เป็นไร ยังไงก็เจ็บเหมือนกันเพราะมียาพิษอยู่แล้ว ขอบคุณมากครับ ทำใจให้ดี พอเมื่อไหร่ก็บอกพี่ ครับผมจะแก้แค้นด้วยตัวเอง ถ้าไม่ไหวจริงๆชยานนท์จะยื่นมือเข้าช่วย เรื่องเจไดคงไม่มีอะไรแล้วแค่เจไดพร้อมก็กลับไปได้ทุกเมื่อ แต่เรื่องจักรพรรดินี่เรื่องด่วนมาก เขาถูกลอบฆ่าบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้อยู่ห้อง ICU แพทย์กำลังช่วยอยู่ แต่เหมือนจะยาก เพราะจักรพรรดิไม่ยอมให้ความร่วมมือ ทำให้ชยานนท์ต้องเข้าไปควบคุมเอง ทันทีที่จักรพรรดิเห็นหน้าชยานนท์ เขาก็หยุดอาละวาด ในขณะที่ชยานนท์ มองตามพื้นที่มีเครื่องมือแพทย์ตกอยู่เกลื่อนกลาด คุณทำอะไรคุณอยากตายเหรอ ฉัน ไม่ได้เป็นอะไรมาก คุณบาดเจ็บสาหัส ยังว่าไม่เป็นอะไรมากอีก คุณเป็นหมอหรือไง งั้นคุณก็รักษาผมสิ นอกจากคุณ ใครก็อย่าหวัง จะเข้าใกล้ฉัน ได้ งั้นฉันรักษาคุณเอง พูดจบก็เข้าไปใกล้จักรพรรดิใช้สันมือตีจนสลบ หมออึ้งพยาบาลอึ้งทำให้สลบก็จบแล้ว ยานนท์พูดพร้อมกับ สั่งให้แพทย์จัดการต่อ ทุกคนที่ยืนอึ้งอยู่พอได้สติ ก็รีบทำการรักษาในทันที พอจักรพรรดิรู้สึกตัว ก็โมโหมาก ไม่คิดว่าชยานนท์จะเล่นแรงกล้าทำกับเขาถึงขนาดนี้ แต่ถึงจะกล้า แต่มีคนกล้ามากกว่านี้ กล้าที่จะเอาชีวิตเขา จับตัวมันได้หรือยัง สืบได้แล้วครับ เป็นผู้หญิงของไอ้ชัยมิตรครับ ไอ้ชัยมิตร ไปจัดการสองคนนั่นซะ ทำให้มันเหมือนที่มันทำกับฉัน ครับนาย ช้างและกองชัยรับคำสั่งจากเจ้านาย ไปจัดการชัยมิตร และอาริตา คนที่มีอิทธิพลพอๆกับจักรพรรดิ ครั้งแรกจักรพรรดิบาดเจ็บเล็กน้อย กะว่าจะไม่เอาเรื่อง คิดว่าเขากลัวและขี้ขลาด ก็เลยได้เจอของจริงสองคนถูกทำร้ายปางตาย เข้าโรงพยาบาลของตระกูลปวรรัตน์ และ หลังจากทำการรักษา ชัยมิตรค่อนข้างอาการหนัก ส่วนอาริตาถึงขั้นพิการ เพราะฝีมือของแพทย์เป็นรองโรงพยาบาล ของฉัตรพิสุทธิ์อยู่มาก แต่ถึงกระนั้นก็ถือว่าดีที่สุดณตอนนี้แล้ว ตระกูลปวรรัตน์ส่งพาณิชย์และลูกสาวมาเอาหน้า เพราะรู้ว่ามิชัยคือผู้มีอิทธิพลในด้านธุรกิจ ถ้าตีสนิทกับเขาได้ ไม่แน่ว่าภายหน้า อาจจะได้รับผลประโยชน์ จากเขาก็ได้ แต่จะได้หรือไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ พอมิชัยอาการทรุด นิตาผู้เป็นพี่สาวก็ขอให้พาณิชย์ช่วยฝังเข็มช่วย เรียนฝังเข็มจากตระกูลฉัตรพิสุทธิ์มาตั้ง 4-5 ปี พาณิชย์ต้องเก่งมากอยู่แล้ว แต่พาณิชย์ไม่ได้เก่งอย่างที่เธอคิด เพื่อปิดบังพี่สาวเลยต้องทำการฝังเข็ม ด้วยการฝังเข็ม แบบที่รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง และให้หมอมาทำการรักษาต่อ โชคดีที่มิชัยอาการดีขึ้น เลยไม่มีใครรู้ ยังคงคิดว่าเป็นฝีมือการฝังเข็มของพาณิชย์ แบบนี้แล้วยิ่งทำให้พาณิชย์เป็นที่ภูมิใจของปวรรัตน์ ทางชยานนท์ก็ไม่น้อยหน้ากันเขาพยายาม เพิ่งจะฝึกฝังเข็มไม่ได้กี่วันเองเขาไม่สามารถมั่นใจ ลงมือรักษาใครได้ โดยเฉพาะจักรพรรดิ เกิดเป็นอะไรขึ้นมา เขาตาย ครอบครัวพังพินาศแน่ ยานนท์ คุณปู่ ได้ข่าวว่าเรา รักษาคุณจักรพรรดิไม่ใช่ผมหรอกครับ แพทย์ที่โรงพยาบาลต่างหาก ผมเพิ่งฝึกวิชาฝังเข็มมาได้ไม่นานนี่เอง แค่เล็กๆน้อยๆอย่างเจไดก็พอไหว หลานรักแค่นี้หลานก็เก่งมากแล้ว แต่ว่าไม่ไปดูอาการของจักรพรรดิหน่อยเหรอ ไม่ดีกว่าผมก็ไม่ได้สนิทกับเขา แต่ เขาถามถึง ผม ใช่ แพทย์ที่โรงพยาบาลบอกปู่มา นี่เราไม่ได้สนิทกับเขาจริงเหรอ คงไม่ได้มีอะไรปิดบังปู่หรอกนะ จริงๆครับปู่ ผมไม่ได้มีอะไรปิดบังจริงๆ ผมอยู่ปบรัฐ ก็ไม่ได้รู้จักกับใคร โดยเฉพาะกับเขา เจอกันครั้งแรก ก็ตอน งานเลี้ยงต้อนรับผม งั้น ก็ตามใจหลานเถอะ ไม่ไปก็ไม่ไป งั้นปู่ ไปส่งที่ร้านดอกไม้นะ ครับ ไปที่ร้านดอกไม้แล้วก็ลองจัดดอกไม้ซะหน่อย จัดแล้ว ก็ให้ปู่ศรีชัย อยากให้เขาเป็นคนแรก ที่ได้ดอกไม้ ที่เขาจัดแต่ใครจะไปคิด ว่าปู่ศรีชัยเข้าใจผิด คิดว่าฝากดอกไม้ไปเยี่ยมจักรพรรดิ ทำให้จักรพรรดิ ที่กำลังหงุดหงิดอารมณ์ดีขึ้น มองดอกไม้ที่พยาบาลเอามาส่ง มองแล้วก็มองอีก ดอกกุหลาบขาวขาวบริสุทธิ์ ใครกันนะส่งดอกไม้มาให้แก ร้านดอกไม้ฉัตรพิสุทธิ์ เฮ้อ อ๋อ ตระกูลฉัตรพิสุทธิ์นี่เองคงอยากผูกมิตรกับแก ตุลาเพื่อนสนิท ที่มาเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืนพอรู้ว่าจักรพรรดิ อารมณ์ฉุนเฉียว แพทย์คนไหนก็เข้าใกล้ไม่ได้ถ้าเขาอยู่ด้วยก็พอช่วยได้ เข้าใจวางแผนเข้าหาแก ใครว่าล่ะเป็นฉันต่างหาก ที่เข้าหาพวกเขา อะไรนะนี่ฉันฟังผิดไปหรือเปล่า ตระกูลที่แกอยากเข้าหา ไม่ใช่ตระกูลปวรัตน์เหรอ ใครบอกแก ก็แกนั่นแหละ ฉันไม่เคยพูดตอนไหนแกอย่ามามั่ว สวยแล้วสวยแล้วเป็นความเข้าใจผิดของเขาเอง ที่คิดว่าจักรพรรดิคงถูกใจพาณิชย์เข้าให้แล้วพาณิชย์ปวรรัตน์ ถ้าจักรพรรดิรู้เขาสวยแน่ แกมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า ไม่มี แน่ใจเหรอ แน่ใจ แต่ ฉันบอกก่อนเลยนะ ว่าทุกอย่างที่ฉันทำไปเพราะหวังดีกับแกจริงๆถ้าแกไม่ได้ทำอะไรผิดกับฉัน ฉันก็จะคิดว่าแกหวังดี แน่นอน ฉันหวังดีแน่นอน ทางชยานนท์ที่ยังแอบห่วงเจได หากกลับไปแล้ว เจไดยังคงไม่กล้า ยังขี้ขลาดเหมือนเดิม ก็สู้พี่ชายทั้งสองไม่ได้ แต่เจไดก็ทำสำเร็จ เพราะมีหลักฐาน ใครก็ไม่รู้ ช่วยเจได หากล้องวงจรเปิดในบ้าน จนทำให้พ่อของเจไดรู้ความจริง ว่าพี่ชายทั้งสอง และพี่เลี้ยงทำอะไรกับเจไดบ้าง หลังจากรู้เจไดก็มีคนหนุนหลังทำให้กำจัดพี่ชายโดยง่าย โดยถูกไล่ออกจากบ้านทั้งสองคน หลังจากเจไดโทรมา ก็ทำให้ยานนท์หมดห่วง คุณหนูครับ ลุงละออง มีอะไรเหรอ หน้าตาตื่นๆ ก็แย่แล้วสิครับ ดอกไม้ที่คุณหนูให้กับคุณท่านไป ตอนนี้ ส่งไปให้คุณจักรพรรดิแล้วครับ อะไรนะ คุณละวีเพิ่งโทรมาบอกผม คือว่าคุณหนูมันจะไปกันใหญ่แล้วครับ ใช่สิ ไปกันใหญ่แล้ว แล้วจักรพรรดิจะคิดยังไง คิดดีก็ดีไป ถ้าคิดไม่ดีแล้วก็ ไม่ว่าจะคิดยังไง ก็ถือว่าไม่ดีทั้งนั้น คุณหนูทำยังไงก็ได้ บอกพี่เวลาว่าดอกไม้นั่น ส่งผิดจะดีเหรอครับ ในเมื่อคุณท่านให้คนไปส่งเอง ได้สิ เอาตามนี้ ให้แล้วก็ยังทวงคืนจักรพรรดิโมโหมาก โมโหจะลืมเจ็บ เวียงวีนจนห้องเละไปหมด ต้องเปลี่ยนห้องใหม่ และอุปกรณ์การแพทย์ใหม่ทั้งหมด แค่ดอกไม้ช่อเดียว จักรพรรดิก็โมโหได้ขนาดนี้ กว่าจะรู้ตัวว่าหงุดหงิดกับเรื่องแค่นี้เอง ก็ไม่รู้ทำไม ถึงได้โมโหนัก เป็นไงแก เจ็บสิท่า ใครว่าฉันเจ็บ ให้หมอทำแผลให้ใหม่ ยอมง่ายจังวะ ก็ฉันอยากออกจากโรงพยาบาลเร็วๆ เร็วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ดูเหมือนแกจะไม่ชอบโรงพยาบาลนี้ งั้นฉันเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลของตระกูลปวรรัตน์ดีไหม ไม่ ถ้าฉันจะกลับ ต้องกลับไปที่บ้านเท่านั้น ฉันจะไม่เปลี่ยนโรงพยาบาล โอเค โอเค พูดอะไรก็หงุดหงิดไปหมด ฉันไม่พูดแล้ว เดี๋ยวฉันเรียกหมอให้นะ หมอที่เข้ามาคือไกรวิทย์พี่ชายของยานนท์แน่นอนเมื่อเขารู้ว่าจักรพรรดิโมโหเพราะอาจบริการไม่ดี ไม่ว่าเป็นแพทย์พยาบาล หน้าที่เขาคือดูแล และต้องจัดการให้ดี ไม่ว่าเป็นใคร ก็ต้อง ดูแลให้ดีอย่างที่สุด โดยเฉพาะจักรพรรดิ คนที่เขาไม่ควรมีปัญหาด้วย หลังจากได้รับการตรวจและทำแผล ไกรวิทย์ก็ขอโทษจักรพรรดิ ที่ทำอะไรขาดตกบกพร่อง โรงพยาบาลยินดีรับผิดชอบ โดยเฉพาะเรื่องค่ารักษา เรื่องค่ารักษาไม่ต้อง จักรพรรดิมีเงิน ขอเพียงเรื่องอาหาร ต้องมาจาก ฉัตรพิสุทธิ์ ฝีมือของยานนท์ ทำให้ไกรวิทย์แปลกใจไม่น้อย เขายอมรับว่าน้องชาย มีฝีมือเรื่องทำอาหาร แต่จักรพรรดิ ทำไมต้องเจาะจง หรือว่า ติดใจแค่เรื่องอาหารจริงๆว่าไงครับ ยินดีครับ ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้อย่างแน่นอน ได้ จนกว่าผมจะหายใช่ครับ จนกว่าคุณจักรพรรดิจะหาย วางใจได้ อาหาร จะพร้อมส่งทุกมื้อครับ ดี งั้นฝากคุณด้วย คิดว่าเอาดอกไม้คืนแล้วก็จะจบแต่ที่ไหนได้ กลับสร้างความเดือดร้อน ให้กับโรงพยาบาลพี่ชายแล้วก็ตัวเอง รู้อย่างนี้ไม่น่าไปเอาคืนเลย ผมผิดเองนะครับที่ไม่ห้ามคุณหนูลุงละออง เป็นหมอนั่นต่างหากที่ผิด ไม่ใช่พวกเราซะหน่อย ก็แค่ดอกไม้จะอะไรกันนักกันหนา นั่นสิครับคุณหนู ไม่ใช่ว่า คุณจักรพรรดิจะสนใจคุณหนูหรอครับ เป็นไปไม่ได้เพราะคนที่เขาสนใจ คือพาณิชย์ต่างหากคุณหนูพาณิชย์ ลืมแล้วเหรอ ว่าหุ้นของปวรรัตน์ขึ้นได้ยังไง เป็นเพราะข่าวที่จักรพรรดิสนใจ พาณิชย์ไง จริงด้วย ผมนึกออกแล้ว ใช่จริงๆด้วย